นะครับก็จะละเอียดประมาณนี้เลย ก็เอาตัวดริปcolemam เรานะครับวางลงบนแก้ว ใส่กาแฟได้เลยครับ โอ้โหดีมาก มาเต็มครับมาเต็ม ค่อยๆวนนะครับ สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดีเช้าวันอังคารครับ ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟกันครับ เช้านี้เราจะดริปกาแฟกันนะครับ ด้วยดริปcolemam โอเค กาแฟที่เราใช้วันนี้เป็นของเลาวูเวียงแหงนะครับ ก็ผมต้มน้ำเอิ๊กอ๊ากแล้ว แล้วก็เตรียมกาแฟกันเลย บางคนถามครับอ๋อแล้วน้ำเอิ๊กอ๊าก เอามาต้ม กับกาแฟ มันจะเป็นยังไง จริงๆน้ำเอิ๊กอ๊ากเนี่ยผมใช้แต่ใบมันนะครับ ก็เหมือนกับเป็นทาน เป็นชากินแล้วสบายๆนะครับตัวกาแฟผมเองส่วนใหญ่ก็จะไม่ตื่นตัวเล็กน้อย ไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเราทานประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ รสชาติก็ไปด้วยกันได้ดี บดกาแฟกันเลยครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟบดเสร็จ รอน้ำเอิ๊กอ๊ากเดือด แล้วเรามาดริปกาแฟกัน โอเค วันอังคารครับหัวกลม โอเค เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็จะละเอียดประมาณนี้เลย ก็เอาตัวดริปcolemam เรานะครับ วางลงบนแก้ว ใส่กาแฟได้เลยครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ โอเค เราได้ น้ำมาแล้วนะครับ ก็บูมกาแฟกันเลย สามสิบวิครับ บูมกาแฟกันสักครู่ โอเค ผ่านการบูมกาแฟไปนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหนึ่งได้เลย โอ้โห กลิ่นมาก มาเต็มครับ มาเต็ม ค่อยๆวนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ ทิ้งไว้อีก สามสิบวิครับ โอเค หลังจากนั้น สามสิบวินะครับ ก็น้ำสองกัน โอ้โห เสียงน้ำกระทบ เพราะจริงๆ กลิ่นมาจัดเต็มครับ โอเค รอสักครู่เราไปน้ำสุดท้ายกัน ตอนที่รอน้ำหยดก่อนจะไปน้ำสุดท้ายนะครับ เราก็มาดูมุมกาแฟของเรา โอ้ สวยงาม เอ น้ำสุดท้ายกันนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ดริปกาแฟ วันอังคาร ดริปcolemam กาแฟเลาวูกับน้ำเอิ๊กอ๊าก หัวกลมชงกาแฟครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ แข็งแรงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ